สวัสดีครับวันนี้คุณครูจะมาเฉลยคณิตศาสตร์นะครับ คณิตศาสตร์ป.3 เล่ม 1 หน้า 73 ในหนังสือเรียนนะครับ ที่คุณครูได้มอบหมายว่าให้พวกเราไปทำเนาะ ให้เราไปแสดงวิธีทำ โดยใช้การแสดงวิธีทำแบบที่เราทำในโจทย์ปัญหาพาสนุกนะครับ มีทั้งหมด 5 ข้อทำกันเสร็จแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เริ่มแรกเลย เรามาดูข้อที่ 1เอาอย่างนี้เรามาอธิบายข้อที่ 1 ก่อนนะ ให้ทุกคนอันนี้ก่อนนะ มูลนิธิแห่งหนึ่ง รับบริจาคหนังสือได้เท่านี้ นำไปมอบให้แก่โรงเรียนนะครับ 35,597 เล่ม มูลนิธิเหลือหนังสือกี่เล่ม ก็คือว่า รับบริจาคหนังสือมาได้เท่านี้ 42,386 เล่มเนี่ย แล้วนำไปมอบให้แก่โรงเรียน 35,597 เล่ม เหลือหนังสือกี่เล่ม เอามาทำอะไรกันครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เอามาทำอะไรกัน เอามา ลบกัน เราก็จะรู้ว่ามาลบกันนะครับ เราก็จะได้ มูลนิธิแห่งหนึ่งรับหนังสือมา 40,000 ตืดๆเล่มนะครับ ลบกับมอบให้กับโรงเรียนเท่านี้เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเนาะ เฉลยในส่วนของข้อที่ 1 นะครับ อาจจะตาลายหน่อยนะ ข้อที่ 1 เราก็จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 40,000ดูตรงนี้นะลูกนะครูจะค่อยๆเฉลยไปเด้อ 40,000 ก็คือรับบริจาคมาเท่านี้นะครับ แล้วนำไปมอบเท่านี้นะครับ เอามาลบกัน เราก็จะเขียนว่า รับบริจาคมา 42,386 เล่ม และนำไปมอบให้แก่โรงเรียนต่างๆ 35,597 เล่ม มูลนิธิเหลือหนังสือเท่าไหร่ก็เอามาลบกัน แสดงวิธีทำแบบนี้ถูกต้องไหมเอ่ยแบบนี้ก็ได้นะ แบบนี้ก็ได้นะ หรือ แบบนี้ก็ถูกนะครับ หรือนักเรียนสามารถทำเหมือนโจทย์ปัญหาพาสนุกได้ เป็นยังไง เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังนิดนึง ตัวนี้เราจะไม่ต้องเขียน แต่เราต้องเขียนอะไร เครื่องหมายอะไรครับ เราต้องเขียนเครื่องหมายอะไรที่มันหายไป เครื่องหมายลบ ขีดเส้นหนึ่งที แล้วก็ขีดเส้นสองที นี้ อย่างนี้ ก็ได้ ถูกต้อง โอเคนะครับ ทีนี้เราไปดูข้อ 2 ขึ้นไปดูข้อ 2 เลยนะครับ ข้อ 2 ตืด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  ฟึบฟึบข้อ 2 มาอ่านโจทย์นะครับ กลุ่มอนุรักษ์ธรรมชาติปลูกต้นโกงกาง 25,670 ต้น ปลูกต้นไม้ชนิดอื่น 9,290 ต้น กลุ่มอนุรักษ์ธรรมชาติเนี่ย ปลูกต้นไม้ทั้งหมดกี่ต้นเขาปลูกโกงกางไปเท่านี้ แล้วปลูกต้นอื่นๆไปเท่านี้ เขาปลูกไปทั้งหมดกี่ต้น เอามาทำอะไรกันครับผม เอามาทำอะไรกัน เอามาบวกกันนะครับ ขออภัยครูอ่านผิด เขาเรียกว่ากลุ่มรักธรรมชาติรักนี้มันจะย่อมาจาก อนุรักษ์ ก็คือเป็นความหมายเดียวกับคำว่าอนุรักษ์นะครับ รักก็คือปกปักรักษา ไม่ให้มันหายไป นะครับ เรารู้แล้วว่าเอามาบวกกันเนาะเราก็สามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ยังไงครับ เราก็สามารถเขียนได้ว่าประโยคสัญลักษณ์ก็คือ 25,670 ต้นบวกกับ 9,290 ต้น อย่างนี้ใช่ไหมเท่ากับสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ วาย ประโยคสัญลักษณ์มัน แบบนี้ เราก็ไปแสดงวิธีทำเนาะ ซึ่ง แสดงวิธีทำเนี่ยมันก็ไปดูข้อที่2กันเลย นี่ เป็นแบบนี้ ถูกต้องไหมเอ่ย ข้อที่2นะครับกลุ่มปลูกต้นโกงกางได้เท่านี้ ปลูกชนิดอื่นได้เท่านี้ ปลูกได้ทั้งหมดก็คือเอามารวมกันนะครับได้ทั้งหมดเท่านี้ แบบนี้ก็ถูกต้องหรือแสดงแบบโจทย์ปัญหาพาสนุกก็ได้นะครับ ถ้าเราชินแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นไปนะตัวนี้ก็อย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่เราต้องใส่เครื่องหมาย ให้ชัดเจนว่าเอามาบวกกัน แบบนี้ โอเคไหม โอเคนะ0บวก0ได้0 7บวก9ได้16ใส่6ทด1 6บวก2เป็น8บวกทด1เป็น9 9บวก5เป็น14ใส่4ทด1 5ไอ้2บวก3เป็น5บวก1เป็น6เฮ้ย1ขออภัย2บวกตัวทด1เป็น3ก็ชักลงมา ขออภัยครับ เอาใหม่นะ2เนี่ยมันมีตัวทด1ข้างบนก็บวกตัวทดได้3ซึ่งตรงหลักมันเนี่ยไม่มีเลขที่ต้องบวกก็ชักลงมาเลยก็จะเป็น3นะครับ โอเคนะ ทีนี้ข้อ3 ข้อ 3 เนี่ย ชาวประมง จับปลาได้ 4,876 กิโลกรัม จับหมึกได้ จับหมึกนะไม่ใช่ปลาหมึกนะจับหมึก หมึกก็คือปลาหมึกนั่นแหละ แต่เขาเรียกว่าหมึก จับหมึกได้ 1,985 กิโลกรัมชาวประมงจับปลาและหมึกได้ทั้งหมดกี่กิโลกรัม จับทั้งปลาจับทั้งหมึกเนี่ยได้กี่กิโลกรัมคือเอามาทำอะไรกันครับ เอามา1 2 3บวกกัน เราก็จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 4,876 บวก 1,985 ดังเฉลย ข้อที่ 3 อยู่ไหนนะอยู่นี่ นี่ แล้วเราก็จะเขียน สิ่งที่โจทย์ให้มาลงไป แล้วก็เอามาบวกกัน เป็นคำตอบแบบนี้ ถูกต้องไหมครับ โอเคปรบมือถูกต้อง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ส่วนคนที่ผิดก็พยายามนะลูกนะสู้ๆหนูอาจจะลืมตัวทดอาจจะลืมนู่นนี่นั่นนะครับ ให้เช็คดูดีๆเนาะ ไปข้อ 4 ข้อที่ 4 ชาวสวนขายมังคุด ชาวสวนขายมังคุดได้เงินเขาขายมังคุดได้เงินเท่านี้ ขายเงาะได้เงินเท่านี้ชาวสวนขายมังคุดได้มากกว่าเงาะกี่บาท ขายมังคุดได้เท่าไหร่ตอบพร้อมกัน ขายมังคุดได้ 65,200 ขายเงาะได้เท่าไหร่ 27,500 บาท ขายมังคุดมังคุดคือเท่าไหร่มังคุดคือเจ้านี้ เจ้านี้ มากกว่าเงาะเท่าไหร่ นี่เงาะ มันมากกว่ากันเท่าไหร่คือเอามาทำอะไรกัน เช่นครูมีเงิน10 บาท อาโฟสมีเงิน5 บาทครูมีเงินมากกว่าโฟสกี่บาท5 บาทใช่ไหมเอามาทำอะไรกันล่ะเอามาลบกันใช่ไหมครับข้อนี้ก็เหมือนกัน ขายมังคุดได้เท่านี้ ขายเงาะได้เท่านี้ มังคุดขายได้มากกว่าเงาะเท่าไหร่ก็เอามาลบกันนะครับเราก็จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ข้อ4ได้เป็น 65,200 ลบกับ 27,500 แบบนี้ ชาวสวนขายมังคุดได้เงิน 65,200 บาท ขายเงาะได้เงินเท่านี้ 27,500 บาท โจทย์เขาถามว่าอะไรขายมังคุดได้มากกว่าเงาะเท่าไหร่ก็เอามาลบกัน ก็จะได้เป็นคำตอบแบบนี้ ถูกต้องไหมเอ่ย โอเคนี่คือเฉลยข้อที่4นะครับ ข้อสุดท้าย เมื่อวานนี้ ข้อ 5 นะ เมื่อวานนี้ปั๊มน้ำมันขายน้ำมันได้ 980 ลิตรเลย วันนี้ขายได้ 1,450 ลิตร เมื่อวานนี้เนี่ยขายน้ำมันได้น้อยกว่าวันนี้กี่ลิตร ก็ไปดูเมื่อวานกี่ลิตร เมื่อวานเท่านี้ วันนี้เท่าไหร่ เมื่อวาน 980 วันนี้เท่าไหร่ 1,450 เมื่อวานเนี่ยมันขายได้น้อยกว่ากี่ลิตร ก็เหมือนกัน ตัวอย่างก็เหมือนโจทย์นี้เลยก็คือว่า ครู เมื่อครูได้เงินไปโรงเรียนเมื่อวาน 20 บาท เมื่อวานคุณครูได้เงินไปโรงเรียน 20 บาท วันนี้ได้เงินไปโรงเรียน 100 บาท เมื่อวานนี้ขายน้ำเมื่อวานนี้คุณครูได้เงินน้อยกว่าวันนี้เท่าไหร่ ก็คือเอามาทำอะไรกัน เอามาลบกัน เราก็จะได้ 1,450 ลบกับ 980นี่เราก็จะได้คำตอบแบบนี้เลยนะครับ ลองตรวจกันดู ถ้าไม่ถูกก็แก้ไขมันถูกเด้อ แล้วก็ทำความเข้าใจนะครับ โอเคสำหรับเฉลยเจ้าตัวแบบฝึกในหนังสือเรียนหน้า 77 นะครับ 77ไหมเอ่ย 73 หน้า 73 ก็หมดแล้ว หมดเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เป็นหัวข้อ 2.7 เป็นโจทย์ปัญหาเหมือนกัน แต่ว่าจะเริ่ม advance ขึ้นนิดหน่อยนะครับ ไม่ยากไม่ยาก โอเคครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ